เปลี่ยนชีวิตคุณนะคะให้มีแต่สิ่งดีๆในเรื่องของความรักนะคะสิ่งที่หน่อยจะแนะนำสิ่งแรกก็คือนะคะคุณต้องเปลี่ยนภาษาที่คุณพูดกับตัวเองนะคะเพราะว่าภาษาที่เราบอกกับตัวเองหรือว่าความคิดที่เราพูดเนี่ยนะคะ ในหัวของเราเนี่ยนะคะมันส่งผลต่อแนวคิดของเราที่เรามีต่อตัวเองแล้วพอเมื่อเราคิดแบบนั้นนะคะมันจะส่งผลให้เรารู้สึกด้วยพอรู้สึกนี่แหละมันก็จะดึงดูดไปดึงเหตุการณ์หรือผู้คนที่อยู่ในความคิดนั้นๆของเราเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราบอกว่า คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยในด้านการงานก็จะล้มเหลวด้านความรักมันต้องแลกกันใช่ไหมคะความเชื่อแบบนี้ถ้าคุณเชื่อนะคะคุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะเวลาที่เป็นผู้หญิงเก่งสังเกตไหมเวลาที่เก่งมากๆมีการงานที่ดีสำเร็จด้านการงานแล้วก็จะล้มเหลวด้านความรักเพราะว่าบางทีเนี่ยจริงๆแล้วนะคะในความเชื่อของเราเราอาจจะบอกตัวเองว่ามันต้องแลกกันเพราะเราเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมว่าสำเร็จด้านการงานต้องล้มเหลวความรักเราก็เลยเป็นคนที่ล้มเหลวด้านความรักตลอดนะคะทั้งที่การงานการเงินแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะจริงๆแล้วเราต้องไปดูหลักฐานว่ามันมีคนที่ทำได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณจะต้องเปลี่ยนก็คือสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองนี่แหละพอคุณพูดพูดไปพูดมาคุณเชื่อนะคะหรือตัวอย่างเช่นรักแท้ไม่มีอยู่จริงนะคะผู้ชายดีๆเขาเอาไปหมดแล้วหรืออะไรก็ตามนะคะความรักดีๆไม่มีบนโลกหรืออะไรก็ตามที่เราเชื่อกันนะคะหรือว่า อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะในประเทศไทยนะคะว่า คนที่มีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละนะคะคนที่แบบพอแต่งงานกันไปมันต้องมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย มีมือที่สามมันก็เป็นเรื่องธรรมดาต้องทำใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อคุณเชื่อแบบนั้นนะคะฟังคนอื่นมาแล้วพูดกับตัวเองด้วยว่ามันก็ ฉันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแหละต้องทำใจอะไรเงี้ยคุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาที่คุณพูดกับตัวเองมันส่งผลต่อแนวคิดที่ทำให้คุณเชื่อแล้วคุณรู้สึกมันลงไปแล้วสุดท้าย คุณก็จะกลายเป็นความจริงของคุณนะคะในความรักในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งแรกถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงในด้านความรักนะคะให้มันกลับมาดีนะคะให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาดีนะคะ หน่อยแนะนำให้คุณเปลี่ยนภาษาที่พูดกับตัวเองนะคะหรือว่า self talk กับตัวเองนั่นแหละนะคะ ก็วันนี้หน่อยให้ไปเลยนะคะว่าฉันเนี่ยนะคะเป็นคนโชคดีด้านความรักนะคะ1 self talk แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้ภาษาใหม่ๆนะคะที่มันเป็นคำศัพท์ที่จะทำให้คุณเนี่ย เชื่อนะคะฝังไปในจิตใต้สำนึกและสุดท้ายแล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ self talk นี่สำคัญมากนะก็จะรวบรวมไว้นะคะเป็นคอร์สคอร์สหนึ่งเป็น audio เสียงนะคะ200ประโยค self talk นะคะสั่งรักแท้นะคะถ้าใครสนใจนะคะวันเนี้ยเฉพาะวันนี้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะในคลิปนี้นะคะก็ ให้ราคาพิเศษจากปกติราคาเต็มนะคะก็ 2,690 บาทนะคะเฉพาะคลิปนี้แล้วก็ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็ให้ราคาที่ 1,111 บาทแล้วก็ราคาจะขึ้นเรื่อยๆจนถึงราคาเต็มนะคะเป็นบท self talk นะคะสั่งจิตใต้สำนึกของคุณฟังก่อนนอนนะคะหน่อยรวบรวมศาสตร์การเปิดรับนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะ ดนตรีนะคะแล้วก็ภาพประกอบนะคะคุณสามารถฟังก่อนนอนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยฟังไปเรื่อยๆนะคะคุณจะเปลี่ยนภาษาที่คุณพูดกับตัวเองแล้วพอคุณพูดกับตัวเองแบบใหม่นะคะมีภาษาที่ส่งผลในด้านความรักของคุณแบบใหม่แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้ผลลัพธ์ความรักแบบใหม่ที่คุณต้องการอย่างแน่นอนการันตีนะคะเพราะว่าพลังจิตสำนึกเนี่ยมันมีพลังมหาศาลมากกว่าคุณที่จะรู้ด้วยซ้ำนะคะเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ยอมที่จะปัดนะคะเขาเรียกว่าปัดกวาดความเชื่อเก่าๆที่มันเป็นคำพูดด้านลบกับตัวเองแล้วเราไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ก็ทำให้ความรักของเรามันก็เลยแบบ มั่วๆไปนะคะไม่ได้แบบที่เราต้องการนะคะก็ถ้าใครอยากแก้ปัญหาตรงนี้โดยตรงนะคะทัก inbox เข้ามานะคะคอร์สนี้ให้ราคาพิเศษนะคะจิ้มไลน์นะคะจิ้มลิงก์นะคะที่โปรไฟล์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ